ตัวนี้หนูชื่อชานม ส่วนตัวนี้หนูชื่อไข่มุก ตอนนี้หนูเกิดมาได้แล้ว3 วัน วันนี้เป็นวันที่3แล้ว หนูแข็งแรงดี ใช่ไหมคะลูก หนูเป็นเพศเมียทั้งสองเลย ตอนกลางคืนหนูก็ดูดนมจ๊บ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 เลย แม่หนูเลี้ยงหนูดีมากๆเลย น้ำนมแม่หนูก็มีเยอะด้วย หนูได้กินอิ่มทุกวันเลย ใช่ไหมลูก อันนี้ชานม ชานม หันหน้าเข้ากล้องหน่อยค่ะลูก ชานม อันนี้ไข่มุก ทำไมถึงเรียกว่าไข่มุก เพราะว่าหนูมีดำๆอยู่ตรงนี้เป็นจุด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 เหมือนไข่มุกเลย นี่ชานม ส่วนแม่หนูชื่อโอวันติน โอวันติน